ด้วยใช่ไหมครับ
ครับพี่ไอ YAMAHA MG
ก็ใช่ นั้นก็บินปัดจะเป็นเดือนนะไม่ใช่เดียวหรอกน่าจะ
166CX ตัวนี้เนาะ ก็เดี๋ยว
ครับ
ผมเช็คแล้วน่าจะเจออาการตามที่พี่เจอแหละ
ก็เป็นกันหมดนะฮะไปหัวหินบ้างไปเขาใหญ่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ช่องที่เป็นหนักๆเลยนะที่สังเกตที่เห็นตอนนี้ช่องที่ 4นะ
ไปอยู่ที่นู่นก็โอเคสบาย
ช่องที่4แล้วก็ช่องที่ 7
ก็เลยติดใจ ก็อากาศฝุ่น
เนี่ยอาการเดียวกัน
PM 2.5ก็ไม่มี
นะครับ ออกข้างเดียว
มันก็สบายดีอ่ะ
ออกข้างเดียว
แล้วทำไม
เดี๋ยว แพนมาฝั่งนี้เลยฝั่งเดียว ก็จะไม่ออกเลยแล้วก็แตกๆเลย
สั่งมากินด้วยนะฮะ ก็รสชาติ
ออกบ้างไม่ออกบ้างออกแตกๆอะไรเงี้ยนะ เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยออก
มัน
นะ แล้วก็ช่องที่7
ไปเงินจากหุ้นใช่ไหมฮะเขาก็จะไปซื้อพวก ทองบ้าง
ออกบ้างไม่ออกบ้างนะช่องที่7นี่ก็เป็นเหมือนกัน
หรือพวกสินทรัพย์ รถเก่าอะไรเงี้ย แต่ของอาจารย์คือเอามาทำไร่คือมันเหมือนกับว่าปกติพวก
อยู่ๆก็จะไม่ออกเลย drop ไปเลย
VI เราจะแบบ
ฝั่งขวาออก
ไม่ค่อยมาลุยอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือมันต้อง
ครับ
อาจารย์มีความเชี่ยวชาญมาก่อนไหมฮะหรือว่า
นะอาการนี้เนาะช่องที่7กับช่องที่4เนี่ยจะเห็นชัดเจนหนัก
ทำไมถึง
ช่อง5ช่อง6นี่ก็เป็นบ้าง
คือผมเป็นเด็กที่เกิดในเมือง
ช่องนี้ ก็อาการตามนี้นะครับพี่น่าจะตรงกัน
ครับ เด็กที่เกิดในเมืองสมัยเป็นเด็กที่เกิดเนี่ยเกิดอยู่ใน
เดี๋ยวผมสรุปให้ในไลน์ครับ ครับพี่อันนี้เรียบร้อยแล้วนะตามที่แจ้งรายละเอียดไปในไลน์นะเวลาเช็คแล้วเจออะไรที่มีปัญหาก็จะแจ้งไปในไลน์นะครับ งานซ่อม ทุกชิ้นของลูกค้านะครับ
Device Pay ได้ แต่ถ้าคุณใช้ Apple iOS เนี่ยก็ใช้แอป KTC Mobile ได้ปกตินะครับแล้วก็ระบบ
อันนี้ก็ช่องที่4 นี่นะ ช่องที่ 4 ที่มีปัญหาหนักๆนะ
Device Pay ต่างๆ ได้เหมือนกันมันเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับแต่ที่พี่ชอบคือมันเท่อะ
ก็เช็คล้างซ่อมให้หมดแล้ว
อืม
เนอะมันแบบเวลาพกแล้วมันแบบอันนี้คือบัตรผมครับ
ฝั่งซ้ายที่มีปัญหา
ไฮโซ
ดูไฮโซเนอะ future proof มันเหมือนบัตรในโลกอนาคตนี่
เท่มาก
เท่มาก วีซ่าอยู่แล้วนะ ก็ขอเป็น Mastercard ได้ครับ หรือใครใช้ Mastercard ก็ขอเป็นวีซ่าได้ครับ
ดังปกติครับตอนนี้
บอกไปแล้วหลายรอบว่ามันเป็นครั้งแรกของบัตร KTC นะ ที่บัตรมันจะอยู่ในรูปแบบของ
ช่องที่ 7
นะครับ perfect มากที่ผ่านมาเวลาพี่ได้บัตรใหม่เลยมาต้องจำเลย 3 ปีก่อนเปลี่ยนบัตรไปคือไม่ต้องจำละ
นะ
บางคนก็ใช้liquid ลบต้องการตรงเนี้ยไม่ต้องละตอนนี้แค่ปิดหน้าอย่างเดียว
เรียบร้อยฮะ ไอจุดที่มีปัญหาจริงๆก็คือ
แล้วถ้าเปรียบเทียบกับ ROV นี่มันเหมือนบัตรเลย
ที่แจ้งให้ดูเนาะ ชุดของ output ตรงนี้ทั้งหมดที่เป็น R 75 โอห์มนะตรงนี้ มันเราไปเจอว่า R มันหดแล้วก็ R มันยืด จาก 75 โอห์มเนี่ยก็หดเหลือ 73 ยืดไปถึง 77 ตรงนี้จะมีผล โดยปกติแล้วค่ามันจะเป็น 75 หรือ 74.9 74 ก็เกือบ 75 อะไรประมาณนี้ ในการที่มันเป็นมันยืดหรือหดเนี่ย มันก็เนื่องมาจากมีไฟ รั่วย้อนเข้ามา ไอสายสัญญาณที่เราต่อออกไปใช้นี่แหละ วงจรแถวนี้เป็นเอาพุตมันก็ไฟจะรั่วเข้าถึงกันทำให้ R มีปัญหา ก็ส่งผลให้เวลาใช้งาน หลายๆ channel รวมกัน ส่งออกไปทางเอาพุตตรงนู้น ก็อาจจะทำให้เสียงวูบเสียง drop เสียงอะไรได้ เสียงดังไม่เท่ากันได้ซ้ายขวา เวลาเราใช้น้อยๆอาจจะไม่มีปัญหา แต่เวลาเราใช้หลายๆ channel ปุ๊บอาจจะเจอปัญหา นะ
New Isuzu D-Max Cab.
ตรงนั้นก็เปลี่ยนให้หมดแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนให้เป็น 75 โอห์มครบหมดเลย ตัวที่ไม่เสียก็เปลี่ยน นะครับ ตรงนี้เบื้องต้นตรงนี้เรียบร้อย เดี๋ยวประกอบฝาเข้าไปแล้ว test อีกที นะครับ ครับพี่ก็สรุปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนาะตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อย แล้ว test แล้วโอเคแล้ว
So not the whole portfolio, but just a small portion of the new items that are coming out.
นะ
And on the very back row, we have our mobile networks division.
ออกชัดไม่แตกแล้ว ตอนนี้ คือ ไม่ได้เช็คล้างให้เฉพาะ 2 ช่องนี้นะ
So we have a range of macro solutions,
เช็คล้าง ให้ทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็
even
test เรียบร้อยแล้ว
6G concept.
เอฟเฟก ออก
So I will show you what our 6G concept
เรียบร้อย
Yes.
antenna looks like. So yeah, in the future, 6G is not going to be released for several yet,
เอฟ เฟกออก ปกติดี
Uh-huh.
but this would be a 6G 7 gigahertz series.
ลืมบอ กว่า สไลด์ ที่เปลี่ยน
Why 6G is so important?
ที่เคยซ่อมมาแล้วที่เปลี่ยนใหม่ตัว
So 6G offers a whole range of new features and capability
ช่องสเตอริโอนะที่คุยกับพี่ใน ไลน์แล้วนะ ตอนนี้ผมเอาดึงเอาสไลด์ตัว
with AI, sensing,
แท้ของ เครื่อง
with new frequencies.
ช่องเอฟเฟก
So there's a whole range that comes with the 6G capability that will actually take the network even further.
ซึ่งเป็น สเปคสเตอริโอเหมือนกันมาใส่ตัว Channel Main ให้ มันจะได้ เป็นมาตรฐาน
In this sector, we get things done.
ตัว main หลักตัวนี้
We have transformed one thing,
นะน่าจะดี กว่าว่าตัวนี้สำคัญ stereo out สำคัญ
our vision into reality.
งั้นใช้สไลด์ที่เป็นมาตรฐานเดียวกับของเครื่องมัน
ผมคิดว่าวันนี้ที่เราได้มาคุยกันเนี่ย ฝั่งของ telco ก่อน
ย้ายมาใส่นี่
เราก็จะได้เห็น
โดยเอาของ
the future of telco ซึ่งส่วนใหญ่ผมว่าธีมของมันก็คือ
Effect Return ตัวนี้กลับมาใส่นี่ นะไอตัวที่สไลด์ที่เปลี่ยนมาก็จะมาอยู่ตัว Effect
smarter ฉลาดขึ้น
ก็สามารถใช้งานได้ แต่ตัวเนี้ย
faster เร็วคือพูดกันถึงหลัก
stereo out เนี่ยสำคัญ
ไป
เราเลย
6G ใช่ไหมครับเร็วสุดๆเลยกี่เทราไบต์ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องอ่ะอันนั้นอ่ะ
เลือกที่จะเอาสไลด์มาตรฐานของเครื่อง เอามาใส่ตัว Master out ดีกว่านะครับ
แล้วก็ ไม่มีความหน่วงก็คือ latency ต่ำมาก
ตรงนี้ครับที่ทำให้ ช่องที่ 4 ช่องที่
Accessible
4 นะ
อีกบูธหนึ่งที่เป็นที่ฮือฮานะครับ
input เบาอยู่
ก็คือ Xiaomi แต่อันหนึงที่ได้รับความสนใจมาก ๆก็คือที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ
ฝั่งนี้นะปกติแตกเลยนะถ้าย้อนกลับไปดูวิดีโอตอนแรกนะ
นั่นก็คือ Xiaomi Car รุ่น SU7 นั่นเอง
แตกเลย
อันนี้ถือได้ว่าเป็นการเปิดตัวรถยนต์เป็นครั้งแรกจากค่ายโทรศัพท์มือถือ
นี่เรียบร้อยแล้วทำเช็คทำให้หมดทุกช่องแล้วตอนนี้
และตอนนี้ขยายไปทำธุรกิจอื่น
ครับ
ๆ ด้วยอย่าง Xiaomi ก็เป็นรถ EV ที่มีรูปทรงสไตล์ที่โฉบเฉี่ยวแล้วก็สวยงามมาก
ก็ย้ำอีกทีสำคัญตรงช่วงนี้นะ การใช้งานแสดงว่าไอ้สายสัญญาณเอาเนี่ยมันมีไฟย้อนเข้ามา
ๆเลยที่สำคัญคือใช้ชิปจาก Snapdragon ด้วยนะครับ
นะไม่เยอะประมาณนึงแต่ทำให้ R
ที่ใช้ใน Xiaomi นะครับ
ยืดและ R หดได้ทำให้ค่าการใช้งานเวลาใช้หนักๆจะมี
เราอยู่บูธของ Qualcomm Qualcomm ก็เป็นพวกฮาร์ดแวร์
กา
ชิป
รโหล
ฮาร์ดแวร์เป็นตัวทำหลายอย่างทั้งการประมวลผลเองนะครับ
ดของ เครื่อง เยอะ
ถ้าเปรียบเทียบฮาร์ดแวร์เนี่ยก็เป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐาน
นะ ทำให้เกิด ปัญหาเสียงวูบ
เป็นเหมือนกับ
ดังเบาดังเบาอย่างนี้โดยที่ไม่เกี่ยวกับ
เสาเข็มใช่ไหมและซอฟต์แวร์ก็เป็นบ้านสวยๆฟีเจอร์ที่เราใช้กันดังนั้น
สไลด์สกปรก ตัวชุด main ชุดนี้นะ เขาเปลี่ยน R ให้แล้ว
ที่นี่พอพูดถึง mobile phone โทรศัพท์มือถือเนี่ย
ตามที่แจ้งนะตามที่คุยกันไว้
ฮาร์ดแวร์ก็เลยเป็นส่วนสำคัญ
ในไลน์ ก็โอเคเรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้
มีหลายบูธนะครับมี ARM มี Intel